Morning ค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สองแล้วที่เราอยู่ที่โตเกียวนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังรีบมากเลยเนื่องจากว่าจะไปขึ้นชินคันเซ็นนะ เราจะเดินทางไปที่โอซาก้ากันนะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่โอซาก้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเที่ยวที่โตเกียวใหม่นะ ตอนนี้ต้องรีบมากเลยอะเพราะว่าอยากไปให้ทันรถไฟเที่ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปไปเมาส์ต่อบน บนเอ่อรถไฟดีกว่าเนอะถ้าใครจะไปขึ้นชินคันเซ็นนะคะ ก็สามารถจองตั๋วมาล่วงหน้าได้ แต่นี่ยังไม่ได้จองมา ก็เลยต้องวิ่งแบบตะลีตะเหลือกเลยนะคะ เพราะว่ากลัวไปไม่ทัน รถไฟเที่ยวนี้นะคะ เดี๋ยวจะซื้อของที่เซเว่นไปทานบนรถไฟ ไปรีบไปค่ะ
One seven bound for Shin Osaka via Kyoto. Non-reserved seats are available.
ขึ้นมาอยู่บนชินคันเซ็นแล้วทุกคนนี่เป็นบรรยากาศบนชินคันเซ็นนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ โอซาก้ากัน วันนี้เราจะไปเที่ยวที่โอซาก้า เดี๋ยวจะมีไปเที่ยวยูนิเวอร์แซลด้วยนะ แล้วก็ไปหาของกินอร่อยอร่อย ไหนๆมาทั้งที่เราก็เที่ยวสองเมืองเลยรอบนี้ไป ตอนนี้ออกเดินทางแล้วนะจ๊ะทุกคน พร้อมแล้วพร้อมแล้วรถไฟก็แอบเร็วนิดนึง เพราะเป็นชินคันเซ็นไง โอ้ใช่ เพราะว่าเป็นชินคันเซ็นความเร็วสูงนะ ก็จะไวนิดนึงแป๊บเดียวจากสถานีนู้นไปถึงสถานีนึงแล้วอะ
ご利用くださいましてありがとうございます。この電車はひかりろっぴゃくさんじゅうなな号。
บนรถไฟก็จะมีขายของกินด้วยนะคะทุกคน ตามนี้เลยซื้อได้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงชินโอซาก้าแล้วทุกคน นั่งมาสองชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยววันนี้นะแอนนี่จะพาทุกคนไปชิมข้าวผัดเป็นร้านลับร้าน local ของที่นี่เลยนะ อร่อยมากเลยเดี๋ยวจะพาไปกินไม่ได้มากินตั้งสี่ห้าปีแล้วคิดถึงมากเลยอะ แต่ตอนนี้ขอไปเช็คอินข้างบนก่อนนะ เพราะว่าของสัมภาระแอบเยอะนิดนึงแล้วค่อยลงมาเดิน หาตะลุยกินกันจ้า วันนี้จะทำคลิปตะลุยกินโอซาก้ากันนะทุกคน ไปคนไทยมาพักเยอะนะ ออกมาจากลิฟต์ก็เจอเลย ยินดีต้อนรับจ้าไป เช็คอินดีกว่า ถ้าพักที่นี่นี่จากนี้ไป Universal Studio นี่เขาบอกเลยนะ ว่าไปขึ้นรถไฟอะไรยังไงที่ไหนบ้างโอ้ยโรงแรมนี้ดีจังเลยอะ แอนนี่จะพาทุกคนมา room tour ห้องแอนนี่นะจ๊ะไปเราไปดูห้องกัน ไม่ได้มานานมากโรงแรมนี้ตั้งแต่เกิด โควิดนะ ประเทศญี่ปุ่นอะเนอะพื้นที่เขาจำกัด อันนี้ก็ถือว่าเป็นโรงแรมที่แบบว่าดีมากๆแล้วนะคะ คืนนึงอะประมาณเกือบหนึ่งหมื่นเลยนะเก้าพันกว่าทอนนิดเดียวก็หนึ่งหมื่นบาทแล้ว เข้ามาก็จะเจอกับเตียง queen size นะ เป็นห้องปลอดบุหรี่นะคะ เพราะว่าคนที่เนี่ยเขาชอบสูบบุหรี่กัน แล้วก็จะมีเก้าอี้ให้หนึ่งตัว เอามาดูวิวสิ วิวตรงนี้คือสวยมาก ตรงนี้เป็นตึกที่แบบว่าไปช้อปปิ้งได้มีร้านอาหารคือดีงามมาก ที่ตรงนี้ถ้าใครมาพักที่สวิสโฮเทลเหมือนที่นี่บอกตอนแรกอะคือเป็น location ที่ดีมากเลย อันนี้ชอบ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานที่เราสามารถทำงานได้ แล้วก็มาพร้อมกับทีวีหนึ่งจอนะ ก็ใช้ได้ขนาดถึงจะขนาดทีวีก็ใหญ่อยู่ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มาถึงตรงนี้ก็จะมีมินิบาร์ให้เขาก็จะมีน้ำเปล่าให้เราสองขวดนะ เป็น complimentary แล้วก็มีกาแฟให้ด้วย แต่ที่นี่ไม่มีชาให้นะทุกคน เอ๊ะ เดี๋ยวดูซิ อ๋อ แล้วก็มีชากาแฟอยู่ตรงนี้นะทุกคน แบบนี้เลย ชาญี่ปุ่น ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นตู้เย็นนะจ๊ะ เปิดดูซิว่าเป็นยังไง ตู้เย็นไม่มีอะไรให้เลยนะทุกคนนะ ว่างเปล่า มาโซนนี้ก็จะเป็นโซนตู้เสื้อผ้า นี่เปิดดูก็มีตู้เซฟหนึ่งใบนะจ๊ะ สามารถเก็บของได้
เราไปต่อกันที่โซนห้องน้ำทุกคนมีกระจกบานใหญ่ให้หนึ่งบานนะ มีซิงค์หนึ่งซิงค์เองนะ ห้องน้ำที่ญี่ปุ่นไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมาย โรงแรมก็มีอุปกรณ์แปรงสีฟันยาสีฟันให้พร้อมหวีนะ แล้วก็มีดโกนหนวดทุกคน เราไปดูโซนอาบน้ำโซนอาบน้ำจะเป็นฝักบัวนะทุกคน แล้วก็มากับอ่างอาบน้ำนะ ดีงามมากมีอาบน้ำให้ด้วยนะผ้าเช็ดตัวก็มีให้พร้อมเสร็จสรรพเลยนะทุกคนนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ อุปกรณ์การอาบน้ำก็มีครบนะคะ สบู่ยาสระผมครีมนวดครบหมดเลย เดี๋ยวขอตัวเก็บสัมภาระก่อนแล้วจะพาทุกคนไปเดินชิมต่อนะจ๊ะ
อันนี้เป็นหน้าโรงแรมแอนนี่นะ ออกมาจากโรงแรมแล้ว มาถึงก็มาเจอนี่เลย อันนี้ที่แอนนี่พักก็คือสวิสโซเทลใช่ปะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยข้างหน้านี้กัน เนี่ย ตรงตัวหนังสือญี่ปุ่นเนี่ย
ดูดูถนนคนเดินดูคน
ดูถนนคนเดินสิ คนเต็มไปหมดเลย คนเยอะมากเลยอ่ะ คนก็มาเดินกินเดินเที่ยวนั่นแหละ
ไป
ไปเราไปลุยเราไปลุย เดี๋ยวเราจะลุยกินเยอะๆเลยนะ กินทุกร้านเลย เราลุยกินทุกร้านเลย เริ่มจากต้นซอย นี่มาถึงในซอยก็จัดไอศครีมก่อนเลย เติมพลังความหวานหน่อย Thank you อุ้ยน่าทานมากเลย ไอศครีม ดูดูดู แค่ข้ามมาถึงก็จัดร้านแรกเลยหน้าปากซอยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวก็ไปจัดไอติมด้วยซื้อไอติมมานั่งระหว่างรอทานอาหารหิวมากตอนเนี้ย ราคาก็ดีด้วยนะไม่แรง ไปเข้าไปในร้านดีกว่า มันพอนั่งปุ๊บก็มีน้ำมาเสิร์ฟเลยทุกคนร้านนี้ก็คือจะต้องออเดอร์ข้างล่างก่อนนะคะเขาจะมีตู้อยู่ด้านหน้าของร้านเราก็กดออเดอร์เสร็จเราก็จ่ายเงินเราก็ขึ้นมาก็จะได้ ticket นะ นี่เขารับ ticket ของไอ้นี่ไปแล้ว ตอนนี้รออาหารอยากจะบอกว่าขึ้นมาถึงชามอย่างนี้เลยทุกคนใหญ่มากๆเลยอะหิวมากเลยตอนเนี้ย นี่คืออาหารที่เราสั่ง เรากะว่าจะแค่ออเดิร์ฟร้านแรกแล้วไปเดินต่อ เพื่อจะไปกินข้างใน เราจะไปลอดถึงตลาดปลาไหม สั่งมานี่แบบว่า คิดว่าจานเล็กอะมาชามกะละมังเลยเนี่ย เรามาลุยกันดีกว่าทุกคน กะละมังใหญ่มากๆเลย เรามาลุยกัน จะรอดไหม อื้อหือ อื้อหือร้อนอ่ะ ร้อนอ่ะ ชิมน้ำซุป อื้อหือน้ำซุปอร่อยมากเลยหวานมากเลย เราจะมาลุยตลาดปลาโอซาก้ากันนะทุกคนอยู่ข้างหน้านี่เองคูโรมอนมาร์เก็ตเดี๋ยวข้ามสะพานไปฝั่งนู้นกัน นอกจากตลาดปลาเรายังมีผลไม้สดด้วยนะทุกคน น่าทานมากเลย ดอกไม้ก็มีสวยมากเลยอ่ะ กลิ่นคือหอมมากเลยอ่ะ กลิ่นเรียกร้องให้เราเดินตามไปมาก โอ้ยมีแต่ของน่าทานทุกๆอย่างเลยอ่ะ อาหารทะเล นี่มาแบบสดๆเลย อูนิเปิดโชว์รอเราแล้ว หอยนางรมฝาใหญ่มาก อร่อย มันๆดี เหมือนกินไอติมเลย เฮ้ยนี่ดีเขาทำให้มันสดเลยอ่ะ ร้อนดี มาถึงจุดไฮไลท์ของโอซาก้าแล้ว ทุกคนต้องมาถ่ายตรงนี้นะจ๊ะ จุดไฮไลท์นะจ๊ะ ยามค่ำคืนคนคือเยอะมากๆเลย แอบชิมไปแล้วตะกี้อร่อยมากเลย อืม อร่อยอ่ะ ทาโกยากิมีหลายร้านมากเลย แต่ว่าร้านนี้ก็คือแบบ ดูดีเพราะว่ามีรสชาติ spicy ด้วยอ่ะเลยอยากลองนะทุกคนนะ เจอสไปเดอร์แมนที่ญี่ปุ่นด้วยอ่ะ แถวป้ายกุริโกะเนี่ย Morning ทุกคนวันนี้เป็นวันที่สามแล้วที่อยู่ที่ ญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โอซาก้าวันนี้เราจะไปเที่ยว Universal กันค่ะ เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสนุกนะ ไม่รู้คิวจะยาวไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงแล้วสายแล้วด้วยปะเราไปเที่ยวกันจ้ะ ฮัลโหลทุกคนเรามาถึงที่ Universal กันแล้วนะคะ แอนนี่มาถึงเนี่ยเป็นเวลาเที่ยงเลยนะ มาสายมาก ตอนนี้กำลังจะไปต่อคิวซื้อบัตร Express นะ เพื่อว่าจะเล่นเครื่องเล่นจะได้เล่นหลาย ๆ อย่าง คนคือแอบเยอะมากดูคนสิ คนเต็มเลย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างหลังดีกว่า น่ารักน่ารักอยู่ข้างหลังเราแล้วสองคนนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะจ๊ะ เรามาอัปเดตของกันหน่อยนี่มาริโอน่ารักจังเลย เราเข้ามาอัปเดต shop กันนะจ๊ะทุกคน มีขายอะไรบ้าง เต็มไปหมดเลยอะ่ะ มีแต่ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย เราจะไปเราจะไปลุยรถไฟเหาะอย่างแรกเลยทุกคน อันนี้นะ ต่อคิวประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวลงมาสัมภาษณ์ดีกว่า ตอนเสร็จว่าเป็นยังไง
ตะกี้แอบเสียวมากเลยอะแอบแวะเข้ามาถ่ายรูป แก้ความกลัวซะหน่อยนะ ถ่ายรูปน่ารักน่ารักก่อน ร้านนี้น่ารักมากเลยอะมินเนี่ยนมินเนี่ยน
นี้เรากำลังจะเข้ามาดูโชว์กันนะทุกคน ใช้เวลาในการโชว์ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เป็นการแสดงของคนญี่ปุ่น เกี่ยวกับเรื่องแดร็กคูล่า เดี๋ยวมาชมซิว่าจะเป็นยังไง ไม่รู้เขาจะอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่านะ น้ำกับขนมก่อนนะ หิวแล้วร้อนมากเลยอะ มาญี่ปุ่นหน้าร้อนนี่คือร้อนสุดๆเราเข้ามาทานมื้อสายกันใน ร้านอาหารที่อยู่ใน Universal นะทุกคน เดี๋ยวอันนี้จะถ่ายอาหารให้ทุกคนดูอาหารกำลังเริ่มทยอยมาแล้วจ้ะ ร้านแรกก็รักสุขภาพเลยเป็นสลัดนะ แต่ร้านเนี้ยต้องจองคิวมานะ ถ้าเราไม่จองคิวล่วงหน้าเนี่ยจะต้องรอประมาณชั่วโมงครึ่งเลยนะ อันนี้ก็เลยเลือกที่จะลงคิวไว้ แล้วก็เดินไปเล่นแล้วก็กลับมาทานทุกคน เดี๋ยวมารอดูสเต็กว่าจะเป็นยังไง สู้สเต็กข้างนอกได้ไหม มาแล้วเนื้อสั่งไป สี่ร้อย กรัมนะจานเนี้ย ราคาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าเยนโหเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังสองชิ้น อีกจานก็เป็นเนื้อแกะนะทุกคน อันนี้เป็น lamb chop เนื้อเนื้อแกะของประเทศนิวซีแลนด์ เพิ่งกลับมาจากนิวซีแลนด์ก็กินแกะอีกแล้วทุกคน จานนี้ก็จะเป็นเนื้อไก่นะทุกคน ไก่ย่าง ไก่ย่างนี่คือที่สุดแล้วในทุกที่ จานนี้เขาบอกว่าเป็น signature เลยของที่นี่มาเราต้องสั่งอร่อยอร่อยเขาบอกเขาแนะนำว่าเสิร์ฟคู่กับขนมปังกระเทียมนะทุกคน ในนี้ก็จะมีเนื้อสองชิ้นแล้วก็จะมีเบคอน แอนนี่ขออนุญาตไปทานก่อนนะ เนื่องจากตอนนี้เต็มโต๊ะมากเลยทุกคน หิวมากด้วยตอนนี้ดูเนื้อแกะนี่ดิ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะ เรามาถึงโซนพ่อมดกันแล้ว แฮร์รี่พอตเตอร์ หิวมากหลังจากเล่นที่ Universal เสร็จเราก็มาต่อ Shake Shack กันนะ ก่อนกลับ ขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ต่อของหวานจ้า กินเบอร์เกอร์แล้วต่อของหวาน Morning จ้าทุกคนวันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วที่เราอยู่ที่โอซาก้า วันนี้เราจะไปลุยกินเนื้อกันที่โกเบนะคะ มาถึงที่แล้วต้องไปเที่ยวเมืองใกล้ๆสักหน่อยเลยจะแอนนี่เลยว่าจะไปจัดเนื้อโกเบแบบเต็ม steam เลยนะคะ เดี๋ยวตามแอนนี่ไปกินเนื้อด้วยกันนะจ๊ะ มาญี่ปุ่นต้องจัดเนื้อจุกๆเนาะ นี่เราก็เดินทางมาถึงที่โกเบกันแล้วทุกคน พอลงสถานีรถไฟมาก็คือมาง่ายมาก ก็เดินไปเรื่อยๆร้านเนื้อจะอยู่ข้างหน้านะ แต่ก่อนจะถึงร้านสเต็กแลนด์นะก็จะมีหลายร้านค้ามากเลยให้เราเลือกทานดูดิเต็มไปหมด เรามาถึงร้านกันแล้วทุกคนไปเข้าไปในร้านกันจ้า ตอนนี้คือหิวมากกินวัวได้เป็นตัวแล้วเนี่ย ขอไปสั่งก่อน ในเมนูก็จะมีราคาแบบเซตนะทุกคน เราก็เลือกได้ว่าเราอยากทานเนื้อแบบไหนกี่กรัม ราคาก็จะแตกต่างกันกลับไปนะจ๊ะ แอนนี่เลือกสั่งเป็น Special Kobe Beef Steak Set นะ เป็นเนื้อ marble จะแบบมีมันๆเยอะอร่อย แล้วเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวหรือขนมปัง หรือเราจะเอาน้ำส้มกับกาแฟก็ได้ พอเราสั่งไปเป็นเซตปุ๊บเขาก็จะมีเครื่องเคียงมาให้แบบนี้เลย มีน้ำซุปด้วย เนื้อของเราชิ้นใหญ่มาก เนื่องจากว่าเราสั่งไปสี่ที่เขาเลยเอาชิ้นใหญ่ๆมาให้เราเลย แต่แบ่งสี่คนนะชิ้นนั้นไม่ใช่หนึ่งคนนะจ๊ะ หิวมากเลยอะหอมมากเลยอะตอนเนี้ย คนดูความแรงของเนื้อสิน่าทานมากเลยอะเฮ้ยนอกจากเนื้อที่จะละลายในปากแล้ว ตอนนี้ใจก็ละลายไปแล้วหนึ่งอุ้ยหิวหนักเลย มาแล้ว ดูความใหญ่ของเนื้อ อันนี้จะกินแบบไม่จิ้มซอสเลยนะ หอมมาก อืมเนื้อละลายในปาก อร่อยมากเลยอ่ะเราทานเนื้อกันอิ่มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอันนี้จะพาไปไหว้พระที่ศาลเจ้านะ เขาบอกว่ามีศาลเจ้าชื่อศาลเจ้าอิคุตะนะ อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้แหละ ใกล้ๆกับสเต็กแลนด์เลย ก็ทานอิ่มก็ไปไหว้พระก่อนไหนๆก็มาถึงโกเบแล้วเนาะ มาไหว้ศาลเจ้าที่โกเบนิดหน่อยปะตามไปนี่มาค่ะ แล้วทุกคนศาลเจ้าอุกิตะนะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน นี่อยู่กลางถนนเลยอยู่ตรงหัวโค้งพอดีเลย หลังจากที่เราผ่านโซนนั้นมาเราก็จะต้องเดินเข้าไปด้านในตรงนี้เพื่อที่จะไปไหว้ในศาลเจ้านะทุกคน
นี่ก็เป็นวิธีการไหว้ของคนญี่ปุ่นนะ คำนับก่อนแล้วก็ตบมือ
ทานเนื้ออิ่มแล้วก็มาต่อของหวานกัน เห็นร้านนี้แล้วใจละลายอยากกินมากเลยอ่ะ ดูเมนูของเขาสิ มีเยอะมากๆเลยอ่ะ อันนี้อยู่ในสถานีรถไฟเลยนะ นี่อันนี้จัดไอศครีมดีกว่า ไอศครีมแบบดูดีมาก แท่งละห้าร้อยเยน
มาแล้วมาแล้วได้มาสองแท่งทุกคนดูเนื้อไอศครีมสีฟูหอมด้วยอ่ะ น่าทานนะ สีสวยด้วย
เราจะมาทานชีสเค้กเจ้าดังกันนะทุกคน ตอนนี้ต้องต่อคิวรอก่อนนะ คนเยอะมาก ได้มาแล้วหนึ่งถุงนะ ถ้าจะเอาส้อมต้องเสียเงินด้วยนะอะไรยี่สิบเยนอันนี้ก็เลยไม่เอาอ่ะ วันนี้เรามาจัดบุฟเฟ่เนื้อกันนะที่โอซาก้า ดีไหมเนื้อ อร่อยไหม อิ่มแล้วต่อด้วยไอติม
ขนาดไอติมยังเป็นบุฟเฟ่ต์เลยอ่ะ คอของหวานชอบแน่นอนเลย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของแอนนี่ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ที่สำคัญกดกระดิ่ง ติ๊ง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 ให้แอนนี่ด้วยนะ ฝากไปติดตามแอนนี่ใน ไอ จี แล้วก็ Facebook Annie Atchara ด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้เล่น TikTok เราด้วยนะคะ มี TikTok Annie underscore เกษมนะคะ นี่นะ ตามนี้นะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ที่มาเที่ยวโอซาก้ากันนะ เอาไว้มาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมกันจนจบคลิปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย